มานะครับพี่น้องซีประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะครับพี่น้อง กับข้าวเช้านี้มื้อนี้ผักก็ค้น จะเน่าเลยไม่เน่าเลยค้นมาจากตู้เย็นนะครับพี่น้องเรามีลาบหมูครับพี่น้อง ลาบหมูไม่ต้มปลาทูพี่น้องซื้อเข้ามาทั้งนั้นเลยนะพี่น้องไม่ได้ทำเอง ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะพี่น้องพอทานได้ ก็มีไข่ต้มนะคะพี่น้อง ไข่ต้ม ไม่ได้ทานคนเดียวนะคะพี่น้องทานกับน้องเขาแล้วก็ ผักก็มีพี่น้องเนี่ยเขาเรียกผักอะไรเนี่ยก็ค้นจากตู้เย็นทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยเหมือนบวบแต่ไม่ใช่บวบตระกูลบวบนะพี่น้องชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้ มันก็อร่อยนะถ้าต้มยิ่งอร่อยนะพี่น้องแล้วก็มีถั่วมีแตงกวา อ่ามีมะระพี่น้อง มีสลัดผักเท่านี้นะคะพี่น้องมีมะเขือเทมะเขือเขือเปราะเออมะเขือเปราะ เท่านี้แหละพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องเทศต่างประเทศทานข้าวกันพี่น้องมื้อนี้มีเท่านี้แหละลาบหมู ง่ายๆนะพี่น้อง ซื้อเข้ามา ต้มยำปลาทูลองทานแล้วแม่อร่อยนะพี่น้องนี่เอาผักมาใส่เองนะเนี่ยเอาผักสลัดแก้วพี่น้องมันจะเฉาแล้วก็เลยเอามาใส่ซะเสียดาย มันหลายวันแล้วผักสลัดมันทานไม่หมดพี่น้องนี่ เอาใส่กับต้มปลาทูซะเลย ซื้อเข้ามามาดัดแปลงนะพี่น้อง ชิมก่อนนะคะ อืม พอได้อยู่หน่อยๆนิดๆนะพี่น้องเอ้ย ถ้ามีเสียงก็ก็แก๊กๆสุรภัยด้วยพี่น้องมันก็ทำอะไรไปเข้าห้องน้ำกันบ้าง เอาห้องน้ำกันพี่น้องเอ้ยเวลาเราไม่อัดคลิปก็ไม่เข้าแต่เวลาอัดคลิปชอบเข้าห้องน้ำไอ้พวกนี้ อ่าเวลาไม่เราไม่อัดคลิปมันก็ไม่เข้านะ มันจะพูดไง หนีไปอยู่คนเดียวเลยพี่น้องเนาะ พูดมากไม่ได้พี่น้องทะเลาะกัน นี่ค่ะพี่น้อง ผัก ผักเป็นเท่านี้พี่น้อง ไข่ต้ม อืม อืมบอกได้พี่น้องมันร้อนอยู่อืม ต้มปลาทูเอาผักสลัดแก้วมาใส่เสียดายมันพี่น้องดูดิ มันจะเฉาแล้วพี่น้องแล้วมันใส่ซะ ต้มปลาทู พอทานได้เลยพี่น้อง ดัดแปลงเราก็เอา ผักมาใส่ด้วยเลยนี่อืม ผักสลัดกับ กะหล่ำมาใส่ด้วยกันพี่น้อง อืมขึ้นมาแล้วมาดัดแปลงเอา มาทานผัก อาบน้ำแล้วพี่น้องได้ยินเสียงพี่น้องขอโทษไฟด้วยพี่น้องเด้อ ห้องน้ำไม่ตัวนะพี่น้องเนาะห้องก็ไม่ใหญ่นะจะอาบน้ำไม่ยินเสียงมาเลยพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเทศตามเทศทานข้าวกันต้มปลาทูพี่น้อง ต้มปลาทูแล้วเอาผักมาใส่ ลาบหมูต้มไข่ไข่แล้วต้มเอง ก็ห่อไปด้วย น้องสาวห่อไป อ๋อ ผักนี่ชื่อยังไม่รู้เจ้านี่ค่อยลืมชื่อละ <coughs> ที่บอกทิพย์พี่น้องวันนั้นที่ว่ากินส้มตำน่ะเนี่ย ซื้อมาเยอะพี่น้องมันมีสองกรัมเอามาหมดเลย ก็มาทานกับลาบอะไรนะพี่น้องเนาะ เข้ากันอยู่นะ กระเทียมมีพริก ลูกโดด กะเหรี่ยง เสียงนกร้องพี่น้อง พอจะได้นะพี่น้องต้มปลาทู ทานไปเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อืม ดูก้างปลาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ก้างปลานะจ๊ะพี่น้อง ดู วางลงข้างๆก่อน ก้างปลาเยอะ เอาทานหมดเลยนะพี่น้องไม่เอาไว้หรอก พอไม่ได้ซื้อเขาก็ตื่นทำแต่ทำแต่ ตีสามตีสี่นะพี่น้องเนาะ ตีสามตีสี่ มันก็เอาไว้ไม่ได้หรอกพี่น้องมันบูด มันจะบูดนะพี่น้องเนาะ ทานก็ทานหมดเลย ทานกับข้าวไรเบอร์รี่จ้ะพี่น้อง ตักข้าวมาเยอะพี่น้องทานหมดแล้วเนี่ย พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วก็ตอบช้าขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเลย ตามไปแน่นอนนะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งตามด้วยนะคะพี่น้อง แต่ไปแน่นอนแต่ช้าหน่อยนะพี่น้องนะบางทีก็วันสองวันนะคะพี่น้องสามวันอย่างเงี้ย โอ้โห ทำงานด้วยก็ไล่ตอบไปเรื่อยนะพี่น้องนะ ช้าหน่อยนะพี่น้องเด้อ ขอได้กลับไปเนาะพี่น้องเนาะ โทษภัยพี่น้องใช้มือเด้อ ก้างปลาเยอะมากเลยเนี่ยปลาทูเนาะ ก้างมันหลายเลยพี่น้อง กินปลาก็ย่านแต่ก้างนี่เลยพี่น้องเคยก้างติดคอนะเกือบตายเลยนะพี่น้อง กินปลานิลพี่น้องเอ้ยก้างปลาติดคอเกือบตายกินปลาย่างนี่เลย โอ้ ล้วงออกมาจะได้พี่น้องจะได้ไปหาหมอแล้ว <laughs> โอ้ย กินปลาต้องระวังนะพี่น้อง ใช้มือนะพี่น้องนี่ล้างมือสะอาดเลยพี่น้อง กินให้เบิดเลยพี่น้องน้องไหวแล้ว เขาเฮ็ดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองบ่พวกเขาทำกับข้าวขายเนาะ ประมาณมาอุ่นใหม่นะพี่น้อง ก็ใส่ถุงขาย ต้องมาอุ่นก่อน อืม ก้างปลาข้างมันไม่ใส่ถังขยะเลย ปลาไหลพี่น้อง ไข่ก็แกะไม่ได้น้องมันดูดิ มันร้อนอยู่ ไข่มันร้อนแกะก่อนนะพี่น้อง อู้ห่อนห่อนห่อน เออ แกะได้กินไหมพี่น้อง ต้มเสร็จไม่ได้แช่น้ำเย็นพี่น้องเอ้ยเอามาแกะเลย แกะไข่ก่อนพี่น้อง ปาดไข่ขาวข่อยติดไปนำพี่น้อง อืม คุณน่ะ ติดไข่ขาวไปด้วยโอ้ ไข่ขาวมีประโยชน์ แกะยากมากพี่น้องถ้าเราแช่น้ำเย็นอ่ะโอเคอยู่ แต่ทานข้าวแล้วถ่ายคลิปแล้วก็ ไม่อยากไปแช่อะไรพี่น้อง ปาดไข่ขาวข่อยเดี๋ยวเอาช้อนขูดเอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว คุณน่ะ ออกหมดเลยพี่น้องคนลองแสดงดินี่ พี่น้องขูดเอาเอาเลยเนี่ยตะเกียบแกเนี่ยโอ้ยพี่น้องดู ไข่ขาวพี่น้องนี่อืม เสียดายเนาะ อืม ของดีของดีไข่ขาว อืม ว้าย อืม ร้อย ทานไข่สักฟองนะพี่น้องอืม ฟองใหญ่ๆพี่น้องนี่ซื้อบิ๊กซีซื้อเบอร์หนึ่งไงนะ ใหญ่นะคะพี่น้อง ลาบหมูขายไม่ออกดูดิ มันไม่ค่อยหิวข้าวพี่น้องตอนเช้าแต่ก็ต้องฝืนทานนะเนี่ยไข่ เช้าอยู่ แต่ก็ว่า ทานปลาหมดแค่นั้นแหละ อืม ทานปลาหมดไข่ฟองหนึ่งโอเคอยู่ ผักเต็มถาดเลยพี่น้องคนจากตู้เย็นเสียดายผักเนาะ ทำงานมีเวลาทานข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้ย ชีวิต <laughs> ชีวิตไม่มีคู่เขาอย่างนี้แหละพี่น้อง ถึงว่าอยากไปเมืองนอกลำบากก็จะยอมนะพี่น้อง ว่ามีคนเซ็นรับรองได้ไปนะพี่น้องทำงานอะไรก็เอา จะได้มารื้อบ้านหลังโบราณหลังเก่าเห็นไหมที่ไทยพี่น้องดูอ่ะ มันหลังใหญ่จริงมันเป็นหลังโบราณพี่น้อง ก็อยากได้หลังใหม่เนาะ ถ้าคนที่มีครอบครัวมีผัวช่วยเหลือเขาก็ได้ปลูกบ้านใหม่เนาะเราไม่มีเนาะ เขาตัวคนเดียวเนาะเราไม่มีเงินมารื้อทำให้พ่อแม่ใหม่ ส่งลูกเรียนเราก็อ่วมแล้วคนเดียวนะพี่น้องเนาะ พอลูกจะเรียนจบหรือที่เพิ่งจบพี่น้องจบแล้วเขาก็แต่งงานแล้ว เขาก็ส่งเขาถึงฝั่งแล้ว แล้วก็หาไปพี่น้อง ไม่ว่าไปอยู่เมืองนอกมันสบายเรารู้ แล้ววันนี้จะหาแฟนฝรั่งให้ถ้าหาได้ยิงเอาแก่ๆก็ดี <laughs> เพราะว่าเสร็จให้เราไปเมืองเขาได้แล้วเราก็ได้ไปทำงานพี่น้องเนาะ ทำงานในบ้านทำอะไรก็เอาหมดเลยพี่น้อง ขอให้ได้ไปประเทศเขาก็ ประเทศเขามาแลกเงินบ้านเราไปอยู่สัก สามสี่ปีพอได้บ้านนะบ้านหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หรือบ้านหลังเก่าทิ้งนะพี่น้องเนาะ เราก่อนพี่สาวก็จะบิน พี่สาวก็เขาโชคดีเห็นไหมเขาได้ แฟนเขาชื่อโทมัสเนี่ยบินแล้วเนี่ยวันที่สองเมษายนนี่เอ้ยวันที่ห้าตัว สองเราต้องไปส่งเขาสุวรรณภูมินะพี่น้อง กับหลาน บินเดี่ยวตรงมาเลยผัวผัวเขาอยู่นู่นแล้วผัวเขากลับแล้ว บินตรงลงสวีเดนเลยอยู่สนามบินอะไรนะที่พี่น้องรู้จักเลย น้องเพื่อน FC ต่างประเทศอะรู้จัก ที่มีแฟนต่างประเทศอะ บินตรงจากเทพสุวรรณภูมิไปลงนู่นเลย คนนู้นมีฝรั่งมาจีบก็ไม่เอามันจะเล่นตัวสมัยเด็กคน <laughs> เราก็ไม่ได้คิดเนาะ ว่าชีวิตมันพลิกผันขนาดนี้ เอ้ยได้ไม่มีใครตัวคนเดียวหาเงินรื้อบ้านยังไม่ได้เลย ลูกเรียนก็แย่แล้วเนาะพี่น้องเนาะหาเงินคนเดียวเนาะ นายแม่ไม่สบายตอนนั้นแม่ไม่สบายพี่น้องทานข้าวไปคุยกันไปเนาะ เพิ่งเบื่อด้วยพี่น้องเนาะ ที่แม่เขาเสียไปแล้วนะแม่ไม่สบายเราวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะจะเอาเงินที่ไหนเนาะ ลูกเรียนคนเดียวเราก็แย่แล้ว ภาระเยอะๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ มีภาระอะไรแล้ว เหลือแต่พ่อแก่ๆส่งให้พ่อแก่ใช้คนเดียวแกก็มีเงินคนแก่ด้วย เงินเราส่งด้วยแกก็ทานคนเดียวก็ไม่ ไม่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 เปลืองไม่ลำบากหรอกพี่น้อง เรามีปัญญาส่งให้พ่อเราอยู่ พ่อคนเดียวเนาะใครจะเลี้ยงไม่ได้ ลูกสาวก็ช่วยด้วย ลูกสาวนี่ปัดเลยนะแม่แม่ไม่ต้องส่งเขาบอก <laughs> แม่เก็บเงินไว้นะลูกสาวว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจัดการเองเขาบอก แต่เราก็อยากดูแลพ่อเราเหมือนกันเนาะ เราเอฟส่ง <laughs> ลูกสาวรู้ลูกสาวก็จะว่าบอกไม่ต้องส่งให้เก็บเงินแต่เราก็อยากส่ง <laughs> ลูกสาวรับผิดชอบหมดทุกอย่าง กระหล่ำนะเนี่ยพี่น้อง สุกแล้วใส่กับปลาทูต้มปลาทู ทานไปทานมา เขาจะอิ่มแล้วพี่น้อง ทานไปทานมาก็จะอิ่มแล้วจ้า จะได้ข้าวมันน้องตักมาตั้งเยอะ เออทานทานทานเล่นเรื่อยๆน้อยให้มันหมด อืม ต้มปลาทู มะเขือเทศ ก้างปลาด้วยพี่น้องเอ้ย ครับที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ย หลัดแก้วสุกแล้วพี่น้อง โยนใส่ ลาบหมูถาดขายไม่ออกกับข้าวแค่นี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง ลาบหมูแช่ตู้เย็นได้อุ่นไม่ก็ได้ ถ้าต้มน้องเขาแบ่งห่อไป ทีมงาน แซ่บๆด้วยพี่น้อง ทานข้าวเช้าๆมันก็ไม่ค่อยจะหิวนะพี่น้องเลย อืมประเทศ ลาบว่าพอใช้ได้นะพี่น้องแต่ได้มาอุ่นใหม่นะแล้วก็ใส่เครื่องใหม่นี่ลูกโดงลูกโดดของเรานะกระเทียมเรา คำหนึ่งพี่น้อง ลาบ อิ่มแล้วพี่น้อง ไข่ฟองเนาะปลาตัวหนึ่งก็โอเคแล้ว เช้าๆอ่ะโอเคได้วิตามินแล้วพี่น้อง ผักกันหมดแล้วผักอันนี้เลยสีต้นกินไม่หมดอ่ะ หมดเลยพี่น้อง ทานกับลาบเนี่ย อ๋อไม่ได้มองมะระเลย มะระเขากินตอนเที่ยงพี่น้อง ไปทานตอนเที่ยง อิ่มแล้วพี่น้อง ขอทานไอ้นี่หน่อยนึงพี่น้อง มะเขือเทศเสียดาย มะเขือเทศแต่ครับโอ้ชอบซ่อมก็มีก็ไม่เอาเนาะ มะเขือเทศกับผักอืม ตามคำว่าสิอุ่นตัวพี่น้อง หาไว้กินตอนเที่ยง กินมาเบิดแล้ว อันนี้ก็ลองเบิ้ง ขามป้อมลูกใหญ่ปะ ขามป้อมลูกใหญ่นะซื้อมาเหลือลูกเดียว กินหมดไปแล้วเหลือลูกนึงมาวางด้วยนี่เลย ทานหมดแล้วลูกสามลูกเลยลูกนึง สี่ลูกยี่สิบพี่น้องลูกใหญ่ดิมะขามป้อมพันลูกใหญ่เนาะ ก็ไปแล้วนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยปังๆทุกคนนะคะพี่น้องเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้อง ไปละค่ะบ๊ายบาย